ขวดนี้ต้องมีติดบ้านเลยนะคะ ผงขจัดคราบตะกรันของ Camera Baby ค่ะ ใช้ขจัดคราบตะกรันนะคะ
Yeah.
กับอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะที่มีการต้มทุกชนิดนะคะ
Uh huh.
ที่เป็นวัสดุสแตนเลสด้วยนะแม่ๆ เครื่องนึ่งขวด นมนะคะ
Yeah, yeah.
หรือว่า พวกกาต้มน้ำ
Let's go.
เครื่องชงกาแฟนะคะ
Yeah.
ก็คือ
Look,
ใช้ผงตัวนี้นะ คะ
knowing what I know now, I wouldn't change anything except to feel more emotionally slow down.
ตัว ฝานะคะจะเป็นฝา safety นะคะ กัน เด็กๆเปิดเล่นนะ ก็คือจะต้องกดลงแล้วก็บีบหมุนนะ
Life's a merry-go-round, but things ain't merry when you're going through the motions.
คะฝาถึงจะเปิดเนาะ
Fulfillment lies in emotion, so why go through life unavailable?
แล้วก็ด้านในกระป๋อง นี้นะคะ จะมีช้อนมาให้อยู่แล้วนะ
You're unfailable.
เวลาใช้ งานนะคะก็คือ
That I've been on is incomparable.
ตักขึ้นมา ประมาณสองช้อน
My purpose is learning how far spirit goes.
นะ ต่อการ ล้างหนึ่งรอบนะคะ
I believe in me, so I gotta believe in miracles.
แล้ว ก็เทน้ำร้อนลงไปค่ะแล้วจากนั้นรอประมาณ
Yeah,
สิบถึงสิบห้า
beyond the reach of a lesson plan.
นาทีแล้วก็เทน้ำออก
Let self-discovery make a lesser man.
แล้ว ก็เช็ดให้แห้งนะคะ ถ้าบ้านไหน คราบตะกรันยังมี
And this ain't about better or worse.
เยอะอยู่นะก็ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งได้เลยนะคะ
More or less, what I'm saying is you could change the way it is.
หนึ่งขวดนี้ก็ตัก
This ain't inspiration, this is rap without the cap.
ได้หลายช้อน มากเลยนะใช้ได้หลายครั้งเลยค่ะ